ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะได้ความสมบูรณ์แบบไปเลยนะครับ มีปากกาหัวโต๊ะที่ใหญ่ขึ้นหน้าโต๊ะกว้างขึ้นเออยาวขึ้น แล้วก็มี เราเตอร์ trimmer มีรั้วที่ดีขึ้น ซอยไม้ได้ใหญ่ขึ้นจาก แปดสิบ เป็น เก้าสิบ กว่า สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ผม modify ใหม่แล้วทำให้มันดีขึ้นคือโต๊ะที่เป็นงานไม้อเนกประสงค์บวกกับโต๊ะเลื่อยสำเร็จรูปวันนี้มีของบอสแล้วก็ของสแตนเล่อย่างที่เห็นในภาพนะครับมานำเสนอกันเดิมที่ผมใช้ปากกา หก นิ้ว หก นิ้วครึ่งเนี่ยนะฮะแต่วันนี้เป็นปากกา เจ็ด นิ้วใหญ่ขึ้นและหน้าโต๊ะผมก็กว้างขึ้น แต่ว่าทั้งสองรุ่นนี้เพิ่มเงินแค่ ห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ราคายังไงเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งในคลิปครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลย หรือจะเป็น ไลน์ แอดไทยคาร์เพนเตอร์นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัทคาร์เพนเตอร์ทูลเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับโต๊ะเลื่อยสแตนเล่ถ้าปกติก็จะเราจำหน่ายอยู่ที่ หกพัน ปลายๆนะครับมาหน้าร้านก็ลดให้อีกนะครับเหลือ หกพัน กลางๆ แต่ว่าวันนี้ที่ผมทำเนี่ยผมมีชุดเสริม ซึ่งผมเคยทำในคลิปแล้วล่ะฮะว่า เราได้อะไรบ้าง แล้ววันนี้เนี่ยอย่างผมใส่โต๊ะที่เป็นโต๊ะลักษณะโต๊ะงานไม้เนี่ยครับมันดูแข็งแรงแล้วฮะรายละเอียดเยอะพร้อมชุดยึดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับใส่เบรกเกอร์ให้นะครับไล่เรียงมาด้านบนนะครับจะเป็นใส่ trimmer และเราเตอร์ได้นะครับแล้วแต่ท่านจะติดตรงไหนนะครับตรงนี้มีหัวดูดฝุ่นให้มีรั้วตรงนี้ผมติดฟอร์มิก้าแล้วมันแข็งแล้วมันลื่นนะครับมันช่วยได้ตรงข้างในเป็นไส้อลูมิเนียมโปรไฟล์ฮะดีไหมฮะตรงนี้ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมขยับมาอ่าเนี่ยนะครับปกติถ้าโต๊ะเขาเขาก็จะมี cross cut นะฮะ cross cut ของเขาเออถ้าท่านแหมดูเวลาตัดไม้เนี่ยมันดูก๊อกแก๊กแก๊กไม่ประคองทั้งชุดผมก็ใส่ตัวนี้ไปให้นะครับเนี่ยฮะ ก็จะให้ถาดตัดแบบนี้ไปเลยนะครับเวลาตัดเวลาจะอะไรฮะมันก็ประคองนะฮะตรงนี้ก็มี safe ให้ด้วยนะครับเผื่อว่าใบออกมาตรงนี้อ่าเห็นไหมฮะดีขึ้นไหมฮะประคองไปปรับองศาก็ปรับได้นะครับตรงนี้เสร็จแล้วอะไรอีก พอมาฝั่งนี้เนี่ยครับปกติ ผมดึงออกมาเลยนะครับดึงมาเต็มเลยก็จะได้มันจะมีช่องโบอยู่นะครับมันจะมีช่องว่างเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมก็เลยใส่ให้มันเต็มไปเลยเนี่ยนะครับเผื่อท่านที่ยังมาดูเสร็จแล้วก็ใส่รั้วซอยนะฮะมันก็จะได้เวลาซอยไม้มันจะได้วางได้เต็มหน้าเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ก็สมมูลแบบขึ้นมาเยอะๆเลย ตัวนี้จาก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ที่เป็นตัวเดิม ผมจะเพิ่มมาห้าร้อยเหตุผลก็เพราะว่าตัวนี้ครับ หน้าโต๊ะผม ยาวขึ้นมาอีกสิบห้าเซนสิบห้าเซนนี่เท่านี้เลยนะพื้นที่ยาวออกมาแล้วก็ ปากกาผมเปลี่ยนเป็นรุ่นเจ็ดนิ้วนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยผมเป็นรุ่นหกนิ้วครึ่งนะครับมันจะตอนนี้ปากกาผมหมดผมก็เลยเอาตัวเจ็ดนิ้วมาใส่แบบเพิ่มเงินแค่ห้าร้อยแต่ปากกาเจ็ดนิ้วเนี่ยมันจะได้ความใหญ่กว่าแล้วก็ความลึกนะฮะดูใต้ล่างนะฮะมันลึกมากๆเลยนะครับขยับเข้าไปเหตุผลที่ผมต้องขยายหน้าโต๊ะก็เพราะว่าไอ้ปากกาตัวนี้มันยาวฮะเห็นไหม มันมาดันตรงนี้ผมก็เลยต้องดันหน้าโต๊ะหนีนะครับทำให้ตัวนี้ระยะจับมันเยอะแล้วก็เดี๋ยวเทียบกับปากกาดูนะครับครับตัวนี้เป็นปากการุ่นเก่าหกนิ้วครึ่งเห็นไหมดูมันจะดูเล็กหน่อยนะครับผมอยากจะให้บีบงบลงมาแต่พอเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดนิ้วฮะตัวไขนะครับเนี่ยฮะ ก้านไขตรงนี้ ก้านก้านหมุนตรงนี้ก็ดูใหญ่กว่าตัวปากกาก็ดูแบบมีสลักให้ด้วยนะฮะตัวนี้ก็จะดูใหญ่ต่างกันเลยนะครับส่วนด้านล่างเห็นไหมฮะเดี๋ยวดูระยะตรงเนี้ย ระยะตรงนี้กับระยะตรงนี้เห็นไหมมันมันดูต่างกันเลยนะเห็นไหมฮะมันยาวขึ้นทำให้ผมต้องบีบหนีหน้าโต๊ะอีกแต่ผมเพิ่มเงินห้าร้อยบาทนะครับครับตรงนี้เนี่ยพอเราเพิ่มขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นก็คือหน้าโต๊ะพื้นที่การทำงานของเราเตอร์ตรงนี้มันก็จะเยอะขึ้นนะฮะเห็นไหมตรงนี้เราทำงานไม้ทำอะไรเยอะขึ้นข้อสองก็คือระยะซอยไม้ จากแปดสิบเซนทีนี้ระยะซอยถ้าท่านอยากจะซอยตรงนี้นะครับมันจะได้เก้าสิบกว่าเลยนะฮะ มันก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับมันก็จะมีประโยชน์แต่ว่าขอเพิ่มเงินทุกรุ่นเลยห้าร้อยบาทหรือว่าถ้าเป็นโต๊ะเปล่านะครับโต๊ะเปล่าอย่างนี้เมื่อก่อนผมจำหน่ายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย วันนี้เพิ่มเงินมาอีกห้าร้อยก็จะเป็น เก้าพันสี่ร้อย ก็คือให้ไปครบชุดเลยนะครับถ้าเป็นโต๊ะเปล่า ก็จะรวมถาดให้ด้วยนะ ถาด cross cut เนี่ยผมให้ไปเลยยกเว้นว่าตัวเครื่องอย่างเดียวถ้าท่านที่มีเครื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นบอสหรือว่าจะเป็นตัวสแตนเล่ตัวนี้นะครับก็จะเป็น เก้าพันสี่ร้อย รวมส่งเลยมาหน้าร้านก็จะเป็น แปดพันเก้าร้อย หรือยังไงเนี่ยนะมันก็ยังไม่แพงนะฮะจะได้แบบ ชุดนี้เต็มๆไปเลยเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าท่านจะอุดหนุนแต่ตัว โต๊ะเปล่าของเรานะครับครับทีนี้ระยะความยาวรวมนะครับเนี่ยฮะมันก็จะโอ้โหยาวเลยนะครับตัวนี้ก็ เมตรแปดสิบเลยนะครับสำหรับเจ้าสแตนเล่แต่บอสอาจจะแคบนิดหน่อยนะครับแต่ถึงยังไงก็อยู่ประมาณนี้เมตรแปดสิบระยะพื้นที่ความกว้างตัวนี้หกสิบนะครับก็ผมก็ให้เท่ากับโต๊ะของเขาเลยนะครับแล้วก็ความสูงตัวนี้ก็ไซส์เราไซส์เอเชียนะครับก็จะเป็นที่ แปดสิบห้า แปดสิบสี่เซนอะไรอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับสิ่งที่เปลี่ยนไปที่ผมบอกหน้าโต๊ะนี่ผมก็ฝังด้วยนะเนี่ยจริงๆมันเป็นเหล็กหนามาผมฝังให้มันเสมอกันหน้าเพราะว่าเราจะได้วางไม้ให้เรียบกับหน้าโต๊ะไปเลยนะครับแล้วผมก็แถมชุดไม้กันไม้เออเวลาระบีบงานเนี่ยฮะมันจะได้ไม่ไม่ไม่ทำให้งานเราช้ำชุดไม้แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ถ้าอนาคตมันช้ำหรือยังไงเนี่ยฮะผมก็ตั้งใจทำนะแล้วก็เนี่ยแกนนี่ก็เรียกว่าผมไทยคอมพิวเตอร์ราคานี้เนี่ยเป็นราคาที่ดีนะครับตัวนี้พอติดเราเตอร์หรือว่า trimmer ก็ได้ตัวนี้นะครับ trimmer ติดด้านในเราเตอร์ติดด้านนอกตรงนี้ก็สามารถ adjust เข้าออกได้นะครับตามดอกเล็กใหญ่ยังไงนะครับตรงนี้ถ้าท่านที่เป็นมือใหม่กลัวก็คือมีตัว safety นะครับ เศษไม้หรือว่าอะไรไม่กระเด็นเข้าตาท่านแต่ถ้าท่านไม่ใช้ผมสมมุตินะครับถ้าท่านไม่ใช้ท่านก็ขยับ ออกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ขยับออกมาเนี่ยฮะมันก็จะเป็นดอกเข้ามาในนี้อ่าอย่างเงี้ยฮะตัวนี้เป็นรั้วผมว่า ค่อนข้างดีนะครับผมว่าตั้งใจทำแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดณตอนนี้ของไทยคาร์เพนเตอร์เลยนะครับ ครับผมทั้งหมดนี้ก็จะได้ความสมบูรณ์แบบไปเลยนะครับมีปากกาหัวโต๊ะที่ใหญ่ขึ้นหน้าโต๊ะกว้างขึ้นเอ้ยยาวขึ้นแล้วก็มี เราเตอร์ trimmer มีรั้วที่ดีขึ้นซอยไม้ได้ใหญ่ขึ้นจากแปดสิบเป็นเก้าสิบกว่าแล้วก็ มีเพจตันใส่ให้เพื่อที่พื้นที่จะได้เต็มแล้วก็ใส่ cross cut ไปให้แทนเจ้า cross cut ตัวสั้นๆแบบนี้ให้ไปครบเลยมีเบรกเกอร์แล้วมีโต๊ะเป็นโต๊ะงานไม้อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะคุ้มสำหรับท่านสำหรับรุ่นนี้ที่ผมใส่กับบอส แล้วก็บอสสองห้าสี่กับตัวสแตนเล่รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับ ก็ถ้าท่านจะอุดหนุนเราถ้าโต๊ะเปล่านะครับถ้าท่านมีโต๊ะเลื่อยแล้วก็จะเหลือ จากเดิมทีที่ แปดพันเก้าร้อย ก็จะกลายเป็น เก้าพันสี่ร้อย ซึ่งก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยแต่ว่าราคานี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับตอนนี้เริ่มมีจำหน่ายแล้วนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม